ความที่เขารักกันพี่กับน้อง เขาชอบมานอนอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละ ความรักของพี่น้องเขาจ้ะ หางฟูกับตัวเล็ก เนี่ย ถ้าเห็นเราถ่ายเนี่ยอย่างนี้แหละ มานอนเฝ้ากัน นะ เห็นไหม พี่รักน้อง น้องรักพี่ รักกันดีเหลือเกิน หางฟูกับตัวเล็ก ชอบนอนด้วยกัน เขาเป็นพี่น้องกันจ้า ง่วง ตอนกลางคืนไม่อยู่ ตอนเช้ามาง่วงมาก ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ข้างนอก ระแวง ไม่ต้องกลัวลูก แม่อยู่นี่อยู่ เขาได้ยินเสียงคนไขประตูอยู่ข้างนอก เขาระแวง รักกันสองพี่น้อง ตัวเล็ก หางฟู ความรักไม่ว่าคนหรือสัตว์ เป็นพี่เป็นน้องกัน ก็ต้องรักใคร่สามัคคีปรองดองกันจ้า ไปก่อนนะคะ ถ่ายความน่ารักมาฝากค่ะทุกคน ไปแล้วจ้า เขาหลับแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีจ้า